ความเชื่อมั่นนักลงทุนเริ่มฟื้นตัวแรง เชื่อมาตรการภาครัฐและการลดดอกเบี้ยสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ตลาดทุนไทยค่ะเริ่มกลับมาฟื้นตัวนะคะเป็นเดือนที่สองติดต่อกันแล้วค่ะหลังจากที่การเมืองในประเทศนั้นนิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีมาตรการภาครัฐออกมากระตุ้นเศรษฐกิจกันเยอะแยะมากมายค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการลดอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะนั่นทำให้ตลาดการเงินไทยนั้นดีขึ้นจะเป็นการลดภาระให้กับประชาชนค่ะรวมไปถึงการลดอัตราดอกเบี้ยนั้นจะฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้นะคะดังนั้นสภาธุรกิจตลาดทุนไทยค่ะจึงได้มีการสำรวจข้อมูลล่าสุดนะคะในเดือนตุลาคมซึ่งสำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะพบว่าในอีกสามเดือนข้างหน้านะคะดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุนอยู่ในเกณฑ์ที่ร้อนแรงอย่างมากเลยทีเดียวค่ะซึ่งนักลงทุนมองว่ามาตรการของภาครัฐนะคะที่จะมีการอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะคะจะเป็นนโยบายที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากที่สุดค่ะรองลงมานะคะคือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติค่ะรวมไปถึงการฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวด้วยนะคะสามปัจจัยหลักนี้เองนะคะเลยทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนในอีกสามเดือนข้างหน้านั้นฟื้นตัวอย่างรุนแรงค่ะนอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกหกข้อด้วยกันค่ะข้อแรกนะคะก็คือดัชนีความเชื่อมั่นรวมทุกกลุ่มของนักลงทุนในอีกสามเดือนข้างหน้าหรือก็คือเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ในเกณฑ์ร้อนแรงอย่างมากซึ่งเกณฑ์ร้อนแรงอย่างมากเนี่ยค่ะจะเป็นช่วงค่าดัชนีก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย ค่ะโดยที่เราพบข้อมูลนะคะว่าในอีกสามเดือนข้างหน้าดัชนีตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดหกหก ค่ะ ข้อที่สองค่ะความเชื่อมั่นกลุ่มนักลงทุนรายบุคคลนะคะในกลุ่มบัญชีหลักทรัพย์และก็กลุ่มนักลงทุนสถาบันอยู่ในเกณฑ์ร้อนแรงค่ะขณะที่กลุ่มลงทุนต่างประเทศอยู่ในเกณฑ์ร้อนแรงเป็นอย่างมากค่ะข้อที่สามนะคะหมวดธุรกิจที่นักลงทุนสนใจมากเป็นพิเศษนั่นก็คือหมวดท่องเที่ยวและสันทนาการค่ะข้อที่สี่ค่ะหมวดธุรกิจที่ไม่ได้รับความน่าสนใจเลยนะคะหรือว่าได้รับความน่าสนใจน้อยที่สุดค่ะก็คือกลุ่มยานยนต์ค่ะข้อที่ห้านะคะปัจจัยหนุนที่มีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นไทยมากที่สุดนั่นก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐค่ะและข้อสุดท้ายค่ะปัจจัยที่ฉุดเศรษฐกิจมากที่สุดนั่นก็คือสถานการณ์เงินเฟ้อค่ะโดยเราพบข้อมูลนะคะว่า เซ็ต Index สิ้นเดือนตุลาคมค่ะปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหกจุดศูนย์สี่ จุดนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าและมีปริมาณการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันในเดือนตุลาคมนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะส่วนนักลงทุนต่างชาตินั้นยังเป็นกลุ่มที่ขายสุทธิหุ้นไทยนะคะโดยมีการขายสุทธิ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาทและถ้าหากนับตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะนักลงทุนต่างชาตินั้นขายสุทธิหุ้นไทยกว่า หนึ่งแสน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะและในภาพรวมนะคะ ปัจจัยที่นักลงทุนมองว่าจะฉุดตลาดทุนไทยได้มากที่สุดนั่นก็คือสถานการณ์เงินเฟ้อ แล้วก็สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศ รวมไปถึงความไม่แน่นอนของสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยค่ะส่วนปัจจัยในประเทศที่น่าติดตามต่อจากนี้นะคะ ก็จะมีทั้งการท่องเที่ยวและการส่งออกค่ะ ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่หนุนเศรษฐกิจไทยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังต้องเกาะติดแนวโน้มเงินเฟ้อนะคะ รวมไปถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจและเสถียรภาพทางการเงินค่ะ ซึ่งทั้งสองข้อนี้นะคะ จะส่งผลให้กนง.นั้นนำมาคำนวณค่ะ ว่าควรจะลดอัตราดอกเบี้ย หรือคงอัตราดอกเบี้ยค่ะและปัจจัยที่ต้องเกาะติดนะคะ โดยเฉพาะตลาดหุ้นไทยเป็นเรื่องของแรงหนุนจากการซื้อกองทุนไทย อี เอส จี และกองทุนวายุภักษ์ในท้ายปีนี้ค่ะ รวมไปถึงผลประกอบการไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นนะคะ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะออกมาค่อนข้างดีเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศไทยค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนเดิมค่ะ